ค่ะจุดประสงค์ของการทดลองครั้งนี้นะคะ ก็คือเป็นการหาค่าประสิทธิภาพพลังงานไฟฟ้าของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ค่ะหลักการทำงานนะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าจะให้ความร้อน โดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า ระหว่างเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากับภาชนะที่นำมาใช้นะคะ ซึ่งภาชนะนั้นก็จะต้องมีคุณสมบัติในการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยค่ะ อย่างเช่น เหล็กหรือสแตนเลสบางชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำภาชนะที่ไม่มีคุณสมบัติในการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดความร้อนค่ะ
ครับสำหรับการหาประสิทธิภาพพลังงานนะครับ เราคิดเป็นร้อยละนะครับ โดยหาจากพลังงานความร้อนที่ได้ส่วนด้วยพลังงานที่ใช้ไปนะครับ โดยพลังงานความร้อนที่ได้จะมีอยู่ 3 ส่วนคือพลังงานความร้อนจาก น้ำนะครับ แล้วก็พลังงานความร้อนจากการเปลี่ยนเป็นไอนะครับ แล้วก็พลังงานความร้อนของภาชนะที่ใส่ไปนะครับ ในที่นี้ เราใช้อุณหภูมิเริ่มต้นที่ 30 และสิ้นสุดที่ 75 นะครับทำให้ มวลของ น้ำไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับ ตรงพจน์ตรงกลางเลยตัดทิ้งออกไปได้ จะเหลือแต่พลังงานความร้อนจากน้ำและก็พลังงานความร้อนจากสแตนเลสนะครับ จากเครื่อง watt hour counter นะครับ จะวัดค่าได้หน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ หรือว่าก็คือ 3,600 กิโลจูลนะฮะ เราต้องเปลี่ยนค่าก่อนในการคำนวณนะฮะ เราก็โดยที่ค่าความจุความร้อนของน้ำจะอยู่ที่ 4,187 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็ค่าความจุความร้อนของสแตนเลสอยู่ที่ 502.416 กิโล จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ โดยสแตนเลสที่ใช้เราใช้เป็นสแตนเลส 304 นะครับ ทำการวัด มวลของน้ำได้ 1.5 กรัมครับ แล้วก็มวลของสแตนเลสอยู่ที่ 0.274 กิโลกรัมนะครับ ในการทดลองนี้การหาอุณหภูมิของ ความร้อนจากสแตนเลสนะครับ หาได้จากอุณหภูมิสุดท้ายของน้ำแล้วก็อุณหภูมิของห้องนะครับ เป็น 26.3 เซลเซียส เราก็ทำการคำนวณออกมาทำการทดลองอยู่ 3 ครั้งครับ
ก็วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์การทดลองของเรานะครับ ซึ่งก็คือ 1 เลยนะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับ 2 ก็คือเครื่อง Data Logger ครับ 3 ก็คือ Watt Hour แล้ว Watt Meter นะครับ ใช้สำหรับอ่านค่านะครับ 4 เลยก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักครับ แล้วก็ 5 นะครับ Thermocouple ครับใช้สำหรับวัดอุณหภูมิครับ
ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนก่อนการทดลองนะครับ มี 3 ขั้นตอนก็คือ 1. ควบคุมอุณหภูมิห้องให้อยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส 2. กระทะไฟฟ้าต้องไม่มีการใช้งานมาอย่างน้อย 6 ชั่วโมงครับ 3. น้ำที่นำมาใช้ทดสอบจะอยู่ในช่วง 14-16 องศาเซลเซียสครับ วิธีการทดลองนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการวัดบริเวณที่หุงต้ม ซึ่งทำการวัดออกมาแล้ว จะอยู่ในช่วง 145 ถึง 180 มิลลิเมตร ดังนั้นปริมาณน้ำที่ใช้จะอยู่ที่ 1.5 ลิตรครับ
ครับเราจะมาชั่งมวลของภาชนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง set zero ที่เครื่องก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเราก็วางหม้อลงไปบนข้างชั่ง ครับ
ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไป 1.5 ลิตรค่ะ
ไม่
ไว้ดีกว่า
โอ้เยอะมากเลย
ไม่ใช่ละ 1.5 หรออ๋อ
สองพี่อันนี้
เนี่ย2 ลิตรใช่ป่ะ
2 ลิต
ต้องเอาออก
รล้วน
อ้าวไม่ใช่น้ำบวกกระทะเหรอ
ๆผมกดเซตศูนย์ตอนกระทะไปแล้ว
โอ้ จริงนะชัวร์นะ
ชัวร์
มีอะไรต้องรู้อีกไหม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
CPS ของสแตน
เอาละเอาละ
เฮ้ย
ครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ตวงน้ำให้ได้ปริมาตร 1.5 ลิตร แล้วก็นำมาใส่ในกระทะครับ แล้วก็เซตเทอร์โมคัปเปิลให้อยู่ตรงกลางของภาชนะสูงกว่าก้นประมาณ 1 เซน แล้วก็รอเตรียมทำการทดลองครับ แล้วก็ทำการวัดอุณหภูมิน้ำเริ่มต้นด้วย ครับผมจากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่อง แล้วก็รอจนน้ำอุณหภูมิ 30 องศา ให้เริ่มทำการบันทึกค่า พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำอุณหภูมิถึง 75 องศา จากนั้นบันทึกอีกครั้งแล้วนำสองค่ามาลบกัน เราจะได้พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมด
ในส่วนของเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้านะครับ ตัวแรกจะเป็นวัตต์มิเตอร์ครับ ก็คือจะเป็นตัววัดกำลังไฟฟ้านะครับ หน่วยก็จะเป็น กิโลวัตต์ครับ ตัวที่ 2 เป็นวัตต์อาวมิเตอร์นะครับ ก็จะเป็นตัววัด งานไฟฟ้าตามบ้านเรือนนะครับ หน่วยก็จะเป็นกิโลวัตต์อาวครับ ตัวที่ 3 จะเป็นวัตต์อาวเคาน์เตอร์ครับ มันก็คือตัววัดของ งานนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะขยายในส่วนของวัตต์อาวมิเตอร์ครับ หน่วยก็จะเหมือนกันก็คือกิโลวัตต์อาวครับ
ครับสรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ จะบันทึกค่า E ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ พอคิดออกมาจะได้ค่าประสิทธิภาพพลังงานร้อยละออกมา ครั้งแรกจะได้ที่ 83.1 ครับ ครั้งที่ 2 ได้ 80.37 ครับ ครั้งที่ 3 ได้ 78.79 ครับ รวมทั้งหมด 3 ครั้งจะได้อยู่ที่ 80.75 นะครับ คิดเป็นร้อยละครับ ใช้เกณฑ์การกำหนดประสิทธิภาพพลังงานนะครับ จะจัดได้ว่าอยู่ในเบอร์ 4 ครับผม